สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ส้มแข่ว ส้มแข่วค่ะทุกคนค่ะ ส้มแข่วเบิ่งเนี่ย มะขามค่ะ มะขาม มะขาม กับปลาแดกบองเนาะ อุ้ย ปลาร้าบองค่ะ ทุกคนค่ะ ปลาร้าบองเนาะ อุ้ย อาจจะดูไกลนิดนึงเนาะ มาค่ะ มาค่ะ ครับ แจ่วบองเป็นชิ้นเลยค่ะ แจ่วบองเป็นชิ้นเลยค่ะ เบิ่งเนี่ย บ่เปรี้ยวค่ะ บ่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเลย ไม่เปรี้ยวค่ะ ไม่เปรี้ยว แซ่บค่ะ แซ่บ